ในวันนี้ช่อง Car Review จะพาทุกคนไปพบกับสุดยอดรถขุดขนาดใหญ่ระดับพรีเมียมจากประเทศสวีเดน กับรุ่นที่ถูกพูดถึงอย่างมากในวงการงานเหมืองและงานก่อสร้างขนาดใหญ่ นั่นคือ Volvo EC750E ปี 2025 รถขุดที่ขึ้นชื่อเรื่องพลังความแม่นยำและความทนทานระดับตำนานของ Volvo Construction Equipment Volvo EC750E ถือเป็นรถขุดไฮดรอลิกขนาดใหญ่ที่ออกแบบมาสำหรับงานหนักโดยเฉพาะ ด้วยน้ำหนักปฏิบัติงานสูงสุดกว่า 75 ตัน และขุมพลังเครื่องยนต์ Volvo D16 ที่ให้กำลังสูงสุดถึง 516 แรงม้ามาพร้อมระบบควบคุมไฮดรอลิกที่ล้ำสมัย ให้แรงขุดมหาศาลเหมาะสำหรับงานขุดดินหินในเหมืองหรือไซต์งานที่ต้องการพลังเต็มขั้น ในด้านการออกแบบภายนอก EC750E ยังคงเอกลักษณ์ของ Volvo ไว้อย่างครบถ้วนตัวเครื่องสีเหลืองทองตัดกับส่วนโครงสีเทาเข้ม ให้ความรู้สึกแข็งแรงและทันสมัย โครงสร้างหลักทำจากเหล็กคุณภาพสูง ผ่านการทดสอบแรงดันและแรงสั่นสะเทือนอย่างละเอียด เพื่อให้สามารถรับมือกับสภาพแวดล้อมที่โหดร้ายได้อย่างมั่นใจ หากพูดถึงด้านสมรรถนะระบบไฮดรอลิกของ Volvo EC750E เป็นหนึ่งในหัวใจสำคัญของเครื่องรุ่นนี้ ด้วยเทคโนโลยี Advanced Hydraulic System ที่สามารถกระจายแรงดันน้ำมันได้อย่างแม่นยำทุกการเคลื่อนไหว ไม่ว่าจะเป็นการขุดยกหรือหมุนหัวเครื่องทุกจังหวะทำได้อย่างนุ่มนวลแต่ทรงพลัง ทำให้งานดำเนินได้อย่างต่อเนื่อง ลดเวลาทำงานและเพิ่มประสิทธิภาพการใช้เชื้อเพลิงได้มากขึ้นกว่าเดิม เครื่องยนต์ D16 ที่ติดตั้งใน EC750E ผ่านมาตรฐานการปล่อยมลพิษระดับ Tier 4 Final ซึ่งเป็นมาตรฐานสูงสุดของยุโรปในตอนนี้ พร้อมระบบ Eco Mode ช่วยลดการสิ้นเปลืองเชื้อเพลิงได้มากถึง 10%เมื่อเทียบกับรุ่นก่อนหน้าโดยไม่ลดทอนกำลังการทำงานนอกจากนี้ยังมีระบบอัจฉริยะที่ช่วยปรับรอบเครื่องตามลักษณะงานแบบอัตโนมัติทำให้เครื่องยนต์ทำงานได้เต็มประสิทธิภาพในทุกสภาพแวดล้อม ในส่วนของห้องโดยสารถือเป็นอีกจุดเด่นที่ Volvo ให้ความสำคัญเสมอห้องคนขับของ EC750E ออกแบบตามหลัก Ergonomic Design พร้อมระบบกันสะเทือนลดแรงสั่นสะเทือน เสริมความสบายในระหว่างการทำงานยาวนาน เบาะคนขับสามารถปรับได้หลายทิศทาง พวงมาลัยและจอยสติ๊กควบคุมตอบสนองได้แม่นยำ และที่สำคัญคือมีหน้าจอแสดงผล Color LCD Monitor ที่แสดงข้อมูลการทำงานของเครื่องแบบเรียลไทม์รวมถึงระบบแจ้งเตือนการบำรุงรักษาอัตโนมัติ นอกจากนี้ Volvo EC750E ยังติดตั้งระบบความปลอดภัยขั้นสูง ทั้งกล้องมองรอบทิศทาง 360 องศาระบบเตือนเมื่อเข้าใกล้วัตถุและโครงเหล็กเสริมแรง ROPS FOPS ที่ปกป้องผู้ขับขี่จากการพลิกคว่ำหรือการตกกระแทก เพิ่มความมั่นใจในทุกสถานการณ์การทำงาน ในส่วนของโครงสร้างช่วงล่างได้รับการออกแบบให้แข็งแรงพิเศษ เหมาะกับงานในเหมืองหรือพื้นดินไม่เรียบ ความยาวของแทร็กช่วยกระจายน้ำหนักได้ดี ลดแรงกดต่อพื้นผิว และยังช่วยให้เครื่องเคลื่อนที่ได้มั่นคงในพื้นที่ลาดชันหรือเต็มไปด้วยหินแข็ง ด้านการบำรุงรักษา Volvo ก็ยังคงเน้นความสะดวกเหมือนเดิม ฝาครอบเครื่องเปิดได้กว้างเพื่อเข้าถึงจุดตรวจเช็คได้ง่าย มีระบบ Centralized Lubrication หรือระบบหล่อลื่นอัตโนมัติที่ช่วยยืดอายุการใช้งานของชิ้นส่วนเคลื่อนไหว อีกทั้งยังมี Volvo CareTrack System ที่สามารถติดตามข้อมูลการทำงานของเครื่องผ่านระบบออนไลน์ได้แบบเรียลไทม์ ผู้จัดการโครงการหรือเจ้าของเครื่องสามารถดูข้อมูลได้จากสมาร์ทโฟน ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนในโลก Volvo EC750E ไม่ได้มีดีแค่เรื่องพลังแต่ยังมีความยืดหยุ่นในการใช้งานสูงอีกด้วย เพราะสามารถติดตั้งอุปกรณ์เสริมได้หลากหลาย เช่นหัวเจาะหิน หัวคีบเศษเหล็กหรือถังขุดขนาดต่างๆ ตามลักษณะงานแต่ละประเภท ซึ่งเป็นเหตุผลที่ทำให้รุ่นนี้ได้รับความนิยมในหลายประเทศ รวมถึงประเทศไทยที่ใช้ในงานเหมืองหิน งานก่อสร้างขนาดใหญ่ และโครงการสาธารณูปโภคของรัฐ พูดถึงในมุมของประสบการณ์ใช้งานจริง หลายบริษัทที่ใช้ Volvo EC750E ต่างยืนยันว่าเครื่องรุ่นนี้มีความเสถียรสูงมาก ทำงานได้ต่อเนื่องหลายชั่วโมงโดยไม่ร้อนจัด ประหยัดน้ำมัน และที่สำคัญคือมีศูนย์บริการของ Volvo ที่ครอบคลุมทั่วประเทศพร้อมอะไหล่แท้และทีมช่างเทคนิคมืออาชีพ ดังนั้นสำหรับใครที่กำลังมองหารถขุดขนาดใหญ่ที่ให้ทั้งพลัง ความคุ้มค่าและความน่าเชื่อถือในระยะยาว Volvo EC750E ปี 2025 คือคำตอบที่ไม่ควรมองข้ามเป็นเครื่องที่รวมทั้งเทคโนโลยี ความแข็งแกร่งและความใส่ใจต่อสิ่งแวดล้อมไว้อย่างลงตัว นี่คือพลังแห่งอนาคตของวงการรถขุด ที่พร้อมลุยทุกภารกิจงานหนักในประเทศไทย อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง Car Review เพื่อไม่พลาดรีวิวเครื่องจักรรุ่นใหม่ล่าสุดจากทั่วโลก แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ